สวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้พามาเที่ยวนะครับ พี่น้องมาเบิ่งว่านะครับของลุงชำนะครับ พี่น้องลุงช้ำฟาร์มนะครับมื้อนี้พี่เชนบ่อยู่นะครับ มาพ้ออ้ายนะครับอ้ายเล่านะครับให้อ้ายเล่าพาย่างเบิ่งนะครับ พี่น้องแล้วก็ ดีสัมภาษณ์ข้อมูลให้เบิ่งนะครับ ให้ฟังนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับไปนะครับ เดี๋ยวมาหมอบพาไปเบิ่งนะครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ครับ
<laughs> แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ชื่อชื่อภู
ชื่อภูนะครับกะเป็นพี่ของพี่เชน
ครับ
นะครับ พี่มีมีพี่น้องกี่คนครับ
สี่คน
สี่คนนะครับผม ตอนนี้เราเราอยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่บ้านเบิก
บ้านเบิกนะครับ มันเป็นอำเภออะไรครับอำเภอ
อำเภออะไรอำเภอท่าวุ้งป่ะ
น่าจะนะครับ เพราะมันติดติดฝั่งนี้นะครับ
ครับ
มันเป็นเขตติดต่อนะครับ พี่น้องระวังอยู่แถวท่าวุ้งนะครับกะตอนนี้มีทั้งหมดกี่ตัวครับพี่
น่าจะเจ็ดร้อยกว่านะ
อ๋อ
เจ็ดร้อยกว่าตัว
ครับ เลี้ยงเลี้ยงมานานยังครับพี่
ก็นานอยู่
ของของพี่นี่เริ่มเลี้ยงมาตั้งแต่ตอนไหนครับ
โอ้โหบอกไม่ถูก
<laughs>
ไล่ลุ้นแล้วบอกไม่ถูก
อ๋อแต่ของพี่นี่ก็คือเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ครับ
เป็นไงครับพี่ อาชีพเลี้ยงวัว
ก็พอได้
พอได้ครับ ก็คือเลี้ยงวัวอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ การดูแลช่วงนี้มีมีโรคไหมครับพี่
อ๋อตอนนี้ยังไม่มีนะที่พวกยังไม่เกิด
อ๋อ เราได้ป้องกันยังไงครับ
ก็ไม่ไม่มีวิธีป้องกันนะไม่มีวัคซีนนะ
อ๋อ
เราก็รออย่างเดียวรอค่อยนานๆรักษาอืม
ถ้าเป็นก็ค่อยฉีดยา รักษานะครับ
แต่ภาวนาให้ไม่เป็น
ครับ <laughs> เพราะว่ามันมันไม่ได้เลี้ยงปนกับใครอะนะพี่นะ แล้วก็วัวมันไม่ค่อยได้แบบ ไม่น่าจะได้ซื้อเข้าเลยมั้งครับฝูงนี้
ไม่ไม่เคยซื้อเลย
<laughs> ไม่เคยซื้อเข้าเลยนะครับ พี่น้องก็เลยบอเกิดปัญหานะครับ แล้วเรื่องแมลงล่ะครับพี่
แมลงก็ไม่ค่อยได้ฉีดนะ
อ๋อ นานๆฉีดที
มันไม่ไม่ค่อยมี
ก็ก็ฉีดเฉพาะตอนมี
เออ
เลี้ยงเลี้ยงกี่คนครับพี่ฝูงนี้
เลี้ยงสามคน
สามคนนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ถ้าตอนย้ายก็
ก็ไล่คนน้อยช่วยกันไล่
อ๋อ ก็มีคนมาช่วยอู้แต่วันนี้อากาศดีนะครับ
อืม
แต่หญ้าก็พอมีนะพี่นะ
น่าดี
หญ้าดีนะครับ ก็กำลังเริ่มทำนากัน <laughs>
ครับ
เบิ่งบรรยากาศนะครับพี่น้อง หญ้างามนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดนานะครับพี่น้องเริ่มเฮ็ดนาหลายแล้วนะครับ เราเลี้ยงนี่ ไล่เลี้ยงไปเรื่อยๆใช่ไหมพี่
ไปเรื่อยๆไปหมดที่ไหนก็ไปเรื่อยไป
อ๋อ
โก้งลงเขาแล้ว
นี่นะครับพี่น้อง ซอยกันลัดนะครับคนละฟังนะครับ แต่พอมันลงทุ่งแล้วมันก็
เบา
เบานะครับพี่น้อง
กว้าง
มันจะลำบากตอนตอนไล่กับตอนตอนดูแลนะครับ
หน้าฝน
หน้าฝนใช่ไหมครับพี่
ครับหน้าฝนมันแคบ
อ๋อปะนะครับเดี๋ยวพายางเบิ้งเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
อืม
ไซส์นี้ รอรอจับตอนโตใช่ไหมพี่
ครับคล้ายคุณครับ
ขายคุ้นนะครับไซส์นี้เพื่อนที่ขายอยู่ประมาณกี่ขวบครับพี่ขาย
ก็นี่แหละก็ ต้องขวบกว่า นี่มันยังไม่ได้ใกล้ๆต้องขวบประมาณ
อ๋อน่าจะใกล้ๆสองขวบนะครับพี่น้อง ขายเป็นรุ่นๆใช่ไหมพี่
ค่ายยกเลย
ยกประมาณ กี่ชุดหนึ่งประมาณกี่ตัวครับพี่
ตอนนี้ที่นับน่าจะแปดสิบนะ
รุ่นนี้นะครับ
ครับ
แปดสิบ
ก็เล็กมั่งใหญ่มั่งปนกัน
ก็ไล่ๆกันนะครับ
ครับ
ราคายกเท่าไหร่ครับพี่ตัวละ
ตัวละสี่หมื่น
ตัวละสี่หมื่นนะครับพี่น้องกะ อ๋อขนาดนี้ยังยังไม่ได้ใช่ไหมต้องรอโตอีก
ก็มันมีใหญ่กว่านี้ก็มี
อ๋อใหญ่
เล็กกว่านี้ก็มีมันปนกันอ่ะมัน
ปนกันนะครับพี่น้องก็คือ ถ้าได้สี่หมื่นก็ปล่อย
ครับ
ถ้ายังไม่ได้ก็เลี้ยงไปก่อน
เลี้ยงเรื่อยไป
นะครับพี่น้อง มีแปดสิบตัวนะครับ ก็ มันเป็นน่าน่าจะขุนขึ้นเนื้อไวไหมพี่
คุณดีนะเขาเขาก็ชอบกันนะ
อ๋อเพราะว่ามัน
คนนี้ไปคนมาคุณก็ติดตามกัน
ครับ มีคนโทรถามเยอะไหมครับพี่
อืมตามเรื่อยๆแหละ
อ๋อ เพราะวัวมันเป็น หนังมันหนานะครับ เป็นเป็นเลือดดีแล้วนะพี่นะ
ครับ
ขุนน่าจะออกเนื้อดีนะครับ ถ้าเราไปขุนนี่มัน น้ำหนักมันจะอยู่เท่าไหร่ครับพี่
ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคย
ห้าร้อยกว่าหกร้อยไหมครับ
น่าน่าจะได้ใกล้เคียงหกร้อย
นะครับน่าจะใกล้เคียงหกร้อยนะพี่น้อง ห้าร้อยไปปลายๆนะครับแต่อันนี้ยังน้อยอยู่นะครับพี่น้อง
อายุยังไม่ได้
อายุยังไม่ได้นะครับแต่ว่าขั้นอายุได้ก็น่าจะ ห้าร้อยกว่าหกร้อยนะครับพี่น้องน่าจะได้นะครับ ราคาก็น่าจะประมาณหกหมื่นกว่าบาทห้าหมื่นกว่าบาทหกหมื่นกว่าบาทครับประมาณห้าหมื่นกว่ากว่านะครับพี่น้อง ก็ แล้วแต่ค่าอาหารนะครับนะ
ครับ
ถ้าอาหารแพงก็ได้กำไรน้อยนะครับ แล้วก็ เกรดงัวนะพี่น้อง เดี๋ยวพาดูรุ่นรุ่นผู้นะครับนี่ตัวนี้นะครับ ใส่ล่อจับเขาคุณนะครับพี่น้อง ตัวนี้ก็น่าจะอายุไล่ๆกัน มีพ่อค้าประจำไหมครับพี่หรือว่าใครตกลงก่อนก็
ก็มีนะเพราะว่าจำก็มี
อ๋อ ก็อยู่ที่ใครมาดูนะพี่นะ
ครับ
พ่อค้าประจำก็มีนะครับพ่อค้า ที่สนใจใหม่ๆก็แบ่งได้นะ พอได้
ให้แบ่งไงจะค่ายยกเลย
อ๋อ อ๋อก็เหมือน ขายให้ได้แหละจะต้องยกชุด
ครับ
นี่นะครับพี่น้องผมให้เบิ้งนะครับ อันนี้ก็น่าจะไซส์ไล่ๆกันนะครับ ขนาดเลี่ยงไล่ธงนะครับพี่น้อง หน่วยการดีนะครับ อันนี้ก็น้ำหนักน่าจะ สามร้อยได้ไหมพี่สองร้อยปลายๆน่าจะได้นะครับ
น่า น่าจะได้ต้อง
ผมว่าน่าจะได้ สามร้อยน่าจะได้นะครับพี่น้องนี่ สูสีนะครับพี่น้อง ไส้นี่นะครับ ประมาณสิบหกสิบเจ็ดเดือนไหมพี่
น่าจะกว่านะน่าจะต้องกว่า
กว่าใช่ไหมครับ น่าจะแต่ยังไม่ถึงสองขวบแน่นอน
นั่นแหละประมาณสองขวบ
อ๋อประมาณสองขวบนะครับพี่น้อง น่าจะสามร้อยอ่ะนะ สามร้อยสามร้อยนะครับพี่น้องสามร้อย โดยประมาณนะครับผมกับโบเก้งนะครับเรื่อง คุณนะครับเรื่องน้ำหนักนะครับ ตัวนั้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับตัวผู้ใช้หมดเลย
ป่ะ เดี๋ยวเดินไปดูอีกนะครับพี่น้อง คลิปนี้พาเบิง งอขุนก่อนนะพี่น้อง ตัวนี้ใช่ไหมพี่น่าจะใช่
อืม
รุ่นๆนะครับพี่น้องนี่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ได้โบสนะครับแต่ว่า ไปเนื้อเบิดนะครับ ถ้าชุดพ่อพันธุ์ก็น่าจะคัดไว้อีกนะครับ
ครับเพราะมันจะใส่เข้าไว้
อ๋อพ่อพันธุ์เพิ่นที่เฮ็ดเขาไว้นะครับพี่น้องเพื่อผู้ใดสนใจมา มาเบิงมาแบ่งไปเลี้ยงนะครับ ชุดพ่อพันธุ์ก็คือเกรดแม่เขาเป็น
เป็นเลือดร้อย
เลือดร้อยอ๋อ มีใบนะพี่นะ
ครับ
แล้วก็ถ้าใครอยากได้ใบก็บอกไว้ก่อน เดี๋ยวเขาทำให้ได้นะครับ เพราะว่าใบมีแล้วนะพี่น้องใบแม่มีนะครับ นี่นะครับ นี่ก็ น่าจะประมาณ เกือบเกือบสองขวบพอแล้วครับตัวนี้
อืมเกือบ
น่าจะประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือนนะพี่น้อง น่าจะได้นะครับตัวนี้ งัวก็จะเป็นรุ่นไล่ๆกันหมดเลยนะครับ เพราะว่าฝูงนี้จะขายเป็นไซส์นี้เลยใช่ไหมพี่ ไซส์สี่ห้าเดือนนี่ไม่มี
ไม่ไม่คาย
ไม่ขายนะพี่น้อง ขายรุ่นใหญ่หมดเลยนะครับเนี่ย โอ้ตัวนี้น่าจะ สองขวบได้เบียดเบียดนะพี่นะ ประมาณนะครับ กล้ามเนื้อมาดีนะพี่น้อง สวยนะครับเนี่ย ก็เฉลี่ยกันไปนะครับ
อืม
เฉลี่ยกันไปนะพี่น้อง ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งตัวแดงนะพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะพี่น้อง ใส่เขาคุ้นนะครับ อันนี้น่าจะสองขวบไหมพี่
อืม
น่าจะได้นะครับตัวนี้ เกิดจากแม่ที่เลือดสูงเหรอครับ
ก็แม่มันก็อยู่ในนี้แหละ
อ๋อ ก็แม่เพิ่นเป็นเลือดสูงนะครับ บางตัวก็ เทียบเลือดร้อยนะครับ แต่เพิ่นทำไม่ได้ทำใบ
ครับ
นี่นะครับพี่น้องเอาไปคุ้น งัวสุขภาพดีแน่นอนนะครับ เพราะว่า <laughs> ไล่เลี่ยงนะพี่ งัวปล่อยทงนะครับ พี่น้องบ่ได้ขุนบ่ได้กินอาหารนะครับ มีแต่ ไล่เลี่ยงไปเรื่อยๆนะครับ รุ่นนี้ถ้าทำพ่อก็
ก็ได้
ก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับขยายพันธุ์นะครับ พี่น้อง แต่ว่าถ้าพัฒนามันก็จะช้าหน่อย นะครับ แต่ว่ามันก็เลือดมันก็ดีนะครับ พี่น้องเลือดก็สูงอยู่นะครับ คัน ใส่กับงัวไทยหน่อยก็น่าจะโอเคนะครับ ชุดนี้ใช่ไหมพี่เนี่ย
ใช่ใช้หมดเลย
ไปนะครับ แล้วคลิปนี้ให้เบิ้งนะครับ พี่น้องใส่เข่าขุน ก็ ถ้าใครพร้อมก็เข้ามาดูได้เลยไหมครับ
ครับ
อ๋อเขาว่าเบิ้งได้นะพี่น้อง ใส่เข่าขุนนะครับ อันนี้น่าจะ สองขวบ นะครับพี่น้องสองขวบสองขวบนิดๆนะครับ เพราะว่าสูงใหญ่แล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับ หนาดีนะพี่น้อง ผู้ใดหางัวเขาขุนนะครับพี่น้อง ถือว่าโอเคนะครับนะ หน่วยก้านดีนะครับ พ่อก็เป็นพ่อเลือดร้อยหมดเลยไหมพี่ อ๋อ เป็นพ่อเลือดร้อยเบิดนะครับพี่น้อง แต่ว่าชุดที่ เพิ่นเขาคุ้นนะครับ เพิ่นที่บ่เฮ็ดเขานะครับ ส่วน งัวผู้นะครับ ที่เกิดจากแม่เลือดร้อยนะครับ มีใบนะครับ เพิ่นจะ เก็บไว้ทำพ่อนะพี่นะ
ครับ
เก็บไว้แบ่ง แบ่งเป็นราคาพ่อพันธุ์
ก็ต้องดูตัวด้วยไม่ไม่ได้ไว้ทุกตัว
อ๋อ เราดูยังไงครับพี่
ก็ไม่รู้พ่อเป็นคนดู
อ๋อ ก็น่าจะ
ลักษณะ
การเจริญเติบโตนะพี่น้อง เบิ่ง ลำโตเบิ่งแข้งขานะครับ ว่าตัวใดพ่อไปเป็นพ่อได้นะครับ
ครับ
เพราะว่ามัน มันไปไม่ได้ทุกตัว
ครับ
เพราะว่างัวนี่ บ่ว่างัวบ่ว่าควายนะครับ พี่น้อง แม่ร้อยพ่อร้อย กะบ่ได้ออกมางามทุกตัวนะพี่นะ
อืม
อยู่ที่ตัวนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูอีก นี่นะครับพี่น้อง เห็นหลายอยู่นะครับ แต่ว่าทั้งหมดนี่นับไว้ประมาณแปดสิบตัวไหม
น่าจะประมาณแปดสิบ
ประมาณแปดสิบนะครับพี่น้อง เนี่ยโอ้ยางไปแล้วนะครับนะ เริ่มอิ่มกันแล้วนะครับ
อืม
ได้เข้าคอกไหมพี่กลางคืน
ไม่ได้เข้าหรอกปล่อย
อ๋อเลี้ยงทั้งวันทั้งคืน
ครับ
ย่างไปซ้ำนะครับพี่น้อง หยุดบ่นะครับเนี่ย นี่นะครับเดี๋ยวนะ นี่นะครับ
ตัวนี้ไม่เกี่ยวตัวนี้เล็ก
อ๋อตัวนี้เป็นตัวนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ
ครับตัวนี้ต้องเป็นปีหน้า
ต้องเป็นปีหน้านะครับ
อีกตัวโบ
ต้องเป็น ตัวโบททั้งหน้าหุ่นนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ไซส์นี่นะครับ ไซส์นี้น่าจะเป็นไซส์ใหญ่ไหมพี่
ครับใหญ่
นี่นะครับพี่น้อง ใส่ไงนะครับเนี่ย สูงน่าจะประมาณร้อย สี่สิบ นิดๆนะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับ น่าจะสองขวบกว่าๆนะครับ เฮ้ย นี่นะครับ ผู้ใดสนใจนะพี่น้องเดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวผมจะคืนให้นะครับ การติดต่อนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้ง งัวนะครับพี่น้องงัวสาวนะครับงัวในฝูงนะครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจกับใครมาเรียกมาเบิ้งเอานะครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ